ณวันนี้เราเป็นฝ่ายค้านเต็มรูปแบบเต็มตัวครับ ณวันนี้ครับ แล้วประชาธิปัตย์ ทั้งตัวสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และศักดิ์ศรีความเป็นประชาธิปัตย์ เราไม่กระเสือกกระสนกระหือรือกระเหี้ยนกระรือที่อยากไปเป็นรัฐบาลนะครับ เพราะหลักการร่วมรัฐบาลของพรรคประชาธิปัตย์ยังเหมือนเดิม หนึ่งเขาต้องเทียบเชิญเรามาก่อน สองตัวพวกเราทุกคนเนี่ยตัดสินใจไม่ได้ครับ ต้อง ประชุมร่วม ระหว่างกรรมการบริหารพรรคชุดรักษาการที่มีอยู่ในปัจจุบันกับสส แล้วลงมติ มติว่าอย่างไรทุกคนต้องปฏิบัติตามมตินั้นนะครับหลักยังเหมือนเดิมครับไม่เปลี่ยนแปลงครับคือโทษในการที่ไปพบใครครับ พวกผมนี่เป็นสสรุ่นใหม่ เราพบทุกพรรคเรามีเพื่อนทุกพรรค เพราะเราแยกระหว่างหน้าที่กับความรักความผูกพันหน้าที่กับความโกรธแค้นชิงชังในอดีตเราแยกออกจากกันโดยเด็ดขาด นะครับ เพราะว่าหนึ่ง ถ้าเราเอาหน้าที่ของผู้แทนราษฎรไปผูกพันกับความรัก เราก็ลำเอียง ถ้าเอาหน้าที่ของผู้แทนราษฎรไปยึดโยงกับความเครียดแค้นความโกรธชังเราก็เกิดการอคติ เพราะฉะนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยสนิทกับทุกพรรค ถ้า การไปพบทุกพรรคเนี่ยมีความผิด ผมก็น่าจะโดนประหารชีวิตไปตั้งนานแล้วครับเพราะเป็นความผิดมาก เพราะผมสนิทกับหัวหน้าพรรคการเมืองทุกพรรคการเมือง นะครับ แต่พอเข้าในสภาหน้าที่ก็อีกหน้าที่หนึ่ง นะครับส่วนตัวความเป็นคนไทย นะครับความเป็นผู้แทนราษฎรที่มาจากการเลือกตั้งก็อีกหน้าที่หนึ่ง นะครับ